สวัสดีครับ นี่คือเรื่องเล่าก่อนนอน เรื่องราวแห่งความยุติธรรมที่มาถึงในเวลาที่คาดไม่ถึง ในเช้าตรู่ที่เงียบสงบวันหนึ่ง บนถนนสายรองในต่างอำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งยังคงชื้นไปด้วยน้ำค้าง หญิงสาวคนหนึ่งกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ของเธออย่างช้าๆ รูปลักษณ์ภายนอกของเธอดูธรรมดาอย่างยิ่ง หรืออาจจะเรียกได้ว่าดูเฉยเสียด้วยซ้ำ เธอถักผมเปียสองข้างด้วยยางรัด ผมธรรมดาหนาเต๋อกรอบใหญ่ที่หล่นลงมาเล็กน้อยที่ปลายจมูก เสื้อผ้าของเธอก็หลวมโพรกและดูยับย่นเล็กน้อย ราวกับเป็นภาพสะท้อนของคนที่ดูซื่อๆ และห่างไกลจากคำว่าอันตราย ไม่มีใครคาดคิดว่าภายใต้รูปลักษณ์ที่แสนธรรมดานั้น เธอคือเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองที่กำลังปฏิบัติภารกิจสำคัญ เธอชื่อดาว หญิงสาวผู้มีความเฉียบแหลมทางสัญชาตญาณที่ถูกฝึกฝนมาอย่างดี มีความเด็ดขาดซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้มที่ดูไร้เดียงสา และมีวินัยที่ฝังลึกในทุกลมหายใจ ในวันนั้น เธอไม่ใช่แค่หญิงสาวที่ขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆผ่านถนนในหมู่บ้าน แต่เป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนที่จงใจปลอมตัวแทรกซึมเข้าไปในชีวิตของชุมชน เพื่อเปิดโปงความเน่าเฟะที่กัดกินสังคมมาอย่างยาวนาน เป้าหมายของเธอชัดเจน ทลายเครือข่ายการรีดไถประชาชน หรือสวยที่ดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่นอกรีตในพื้นที่นี้ นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับดาว ในฐานะส่วนหนึ่งของหน่วยสืบสวนพิเศษ เธอคุ้นเคยกับการปลอมตัวเป็นคนอื่น ตั้งแต่นักศึกษา ไปจนถึงแม่ค้าในตลาด การสืบสวนครั้งนี้มุ่งเป้าไปที่ ดาบตำรวจ สมชาย ดอตอสมชาย เจ้าหน้าที่ตำรวจพุงพลุ้ยในท้องที่ ผู้ซึ่งคุ้นเคยกับการใช้อำนาจในทางที่ผิด ด้วยมอเตอร์ไซค์เก่าๆที่ติดป้ายทะเบียนต่างจังหวัดเช่น อุดรธานี เธอจงใจสร้างภาพลักษณ์ให้เป็นคนต่างถิ่นที่ไม่รู้กฎระเบียบของท้องที่ ซึ่งเป็นเป้าหมายอันโอชะสำหรับพวกตำรวจนอกรีต ทุกการเคลื่อนไหวของเธอถูกคำนวณไว้แล้ว ทุกสีหน้า น้ำเสียง และแม้แต่วิธีที่เธอก้มหน้า ทั้งหมดนี้ทำไปอย่างแนบเนียน เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือที่สุด เพราะในโลกแห่งเงาที่เธอทำงานอยู่ ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย อาจหมายถึงการถูกเปิดเผยตัวตน และภารกิจก็จะล้มเหลว และในเช้าวันนั้น เธอกำลังจะเผชิญหน้ากับคนที่เฝ้าจับตามองมานาน ชายผู้ใช้อำนาจในทางที่ผิดจนเป็นนิสัย ไม่ไกลจากป้อมยามเล็กๆ ที่ดอตอสมชาย ปฏิบัติหน้าที่อยู่ ชายผู้นั้นก้าวออกมาขวางถนน เขาใช้มือตบหมวกกันน็อกของดาวเบาๆ แล้วเท้าสะเอว มาจากไหนนะเรา เสียงของเขาหนักแน่นและแฝงความขี้เกียจ ดาวแซงทำเป็นสะดุ้งตกใจ เธอก้มหน้าเล็กน้อย ขยับแว่นตาหนาเตอ แล้วตอบด้วยเสียงแผ่วเบา เออ มาจากตลาดค่ะ จะกลับบ้านค่ะ ดอตอสมชาย หรี่ตามองมอเตอร์ไซค์เก่าๆ ของดาวที่ดูเก่าและเต็มไปด้วยฝุ่น แวบแรกก็ไม่มีอะไรน่าสงสัยในตัวผู้หญิงคนนี้ ก็แค่เด็กสาวบ้านนอกธรรมดา เขาคิด แต่ถึงกระนั้น ในใจเขาก็คิดว่า ไม่มีใครควรผ่านไปได้โดยไม่มี ค่ากาแฟเล็กๆ น้อยๆ ให้เขา เดี๋ยวเดี๋ยวจอดรถก่อน ขอดูเอกสารหน่อย เขาออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงที่เหมือนคำสั่งมากกว่าคำขอร้อง ดาวถอนหายใจเบาๆ แซงทำเป็นลังเล ก่อนจะค่อยๆลงจากรถ ดอตสมชาย เดินวนรอบรถด้วยท่าทีแซงทำเป็นจริงจัง ราวกับกำลังมองหาความผิดร้ายแรง นิ้วของเขาสัมผัสป้ายทะเบียน แล้วเขาที่ไฟหน้า ป้ายทะเบียนซีดนาเราเนี่ย แบบนี้มันผิดกฎหมายรู้ไหม เขากล่าวหา ดาวแซงทำเป็นกังวล เหรอคะ หนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ดอต่อ สมชาย ไม่สนใจคำตอบ เขายื่นมือออกไป เอาใบขับขี่กับทะเบียนรถมา ดาวค่อยๆยื่นเอกสารให้เขา เขาเหลือบมองเพียงครู่เดียว อืม เขาลากเสียงยาว ดูเหมือนจะมีปัญหาหลายอย่างนะเรา ปัญหาอะไรเหรอคะ ดาวถามด้วยเสียงสั่นเครือ ดอต่อ สมชาย ยิ้มมุมปาก เป็นรอยยิ้มที่บ่งบอกว่า เขากำลังกุมอำนาจอยู่ เขาพับเอกสารของดาวอย่างสบายๆ สอดไว้ใต้แขน แล้วพูดว่า ดูเหมือนว่าจะมีอะไรไม่ถูกต้องนะ แต่ก็นะ ถ้าเราคุยกันดีๆ บางทีฉันอาจจะช่วยได้ ดาวนิ่งไปครู่หนึ่ง แซงทำเป็นไม่เข้าใจความหมาย แม้ว่าในใจเธอจะรู้ดีว่าบทสนทนานี้กำลังจะไปในทิศทางไหน เธอจงใจปล่อยให้ความเงียบทำงาน ปล่อยให้ ดอตอสมชาย เป็นฝ่ายเริ่มเกมที่น่ารังเกียจนี้เอง ดอตอสมชาย ผู้มีร่างกายอ้วนฉุเล่นบทบาทของเขาต่อไป เขาเดินวนรอบมอเตอร์ไซค์อีกครั้ง คราวนี้แซงทำเป็นจริงจังมากขึ้น มอเตอร์ไซค์แบบนี้เนี่ย ดูแปลกๆนะ เขาพูดพลางใช้นิ้วชี้กดๆที่ป้ายทะเบียนรถของดาว เลขมันดูซีดๆอาจจะเป็นรถขโมยมาก็ได้นะ ดาวยังคงสงบนิ่ง แม้ว่าในใจเธอเกือบจะหลุดหัวเราะ ออกมากับข้อกล่าวหาที่ไร้สาระนั้น เธอรู้ดีว่ารถของเธอมีเอกสารครบถ้วน และถูกต้องตามกฎหมาย แต่เพื่อรักษาบทบาทสาวน้อยผู้ไร้เดียงสา เธอจึงแซงทำเป็นกังวลและส่ายหน้า ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจ นี่รถของหนูเองค่ะ เอกสารก็ของจริง คุณตำรวจตรวจสอบได้เลยค่ะ เธอพูดด้วยเสียงสั่นเครือเล็กน้อย ราวกับว่าเธอกำลังกลัวจริงๆ แต่ ดอตอ สมชาย กลับสนุกกับสถานการณ์นี้ เขาดึงใบขับขี่และทะเบียนรถของดาวออกมาจากใต้แขน แล้วโบกไปมาในอากาศด้วยท่าทางดูแคลน อ๋อ จะจริงหรือไม่จริง นั่นมันเรื่องของฉัน ฉันนี่แหละจะเป็นคนตัดสินว่ามันมีปัญหาหรือเปล่า เผลอๆเอกสารอาจจะปลอมก็ได้ ใครจะไปรู้ ฮือ เขาพูดพร้อมกับแสยยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ดาวยังคงนิ่งเงียบ แซงทำเป็นตื่นตระหนกมากขึ้น ในใจเธอนับเวลาถอยหลัง เธอรู้ดีว่าการทุจริตเล็กๆน้อยๆแบบนี้ เป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของความเน่าเฟะที่ใหญ่กว่าในวงการตำรวจ เธอแค่ต้องอดทน และปล่อยให้ ดอ ตอสมชายขุดหลุมฝังตัวเองให้ลึกกว่าเดิม ยังไม่พอใจแค่ข้อกล่าวหาเรื่องเอกสารปลอม ดาบตำรวจพุงโพยคนนั้นก็เอื้อมมือไปแตะกระจกมองข้างของดาว แล้วบิดมันเล็กน้อย จากนั้นเขาก็เดาะลิ้นและพูดว่าโอ้โห นี่กระจกก็ไม่ตรงตามมาตรฐานนี่หว่า โดนใบสั่งได้นะเนีย แล้วหมวกกันน็อกก็ดูเก่าเกินไป ไม่ปลอดภัยเลย รู้ไหมเนี่ย ดาวก้มหน้าลงอีก พยายามซ่อนรอยยิ้มเล็กๆที่เกือบจะปรากฏขึ้นที่มุมปาก เธอรู้ว่าทั้งหมดนี้มันไร้สาระสิ้นดี ในที่สุด ด้วยท่าทีเหมือนกำลังเสนอทางออก ดาบตำรวจพุงพลุยก็ขยับเข้ามาใกล้และพูดด้วยเสียงที่เบาลง แต่ฉันเป็นคนใจดีนะน้องสาว ฉันไม่อยากยึดรถของเธอหรอก ถ้าเธอมีน้ำใจ เราก็คุยกันแบบพี่น้องได้ เข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม ดาวเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ แววตาของเธอแซงทำเป็นสับสน เออ น้ำใจหมายความว่ายังไงเหรอคะ ดอต่อ สมชาย ถอนหายใจอย่างแรง เขาหมดความอดทนที่จะเล่นละครแล้ว ดอต่อสมชาย ยืนแอ่นพุง สีหน้าเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขารู้สึกเหนือกว่า มั่นใจว่าเหยื่อของเขาในครั้งนี้ เป็นเพียงเด็กสาวบ้านนอกที่ไม่รู้อะไร และพร้อมจะยอมจำนนเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา เอานา อย่าชักช้าเลยน้องสาว เขาพูดพลางตบๆ ไปที่ปืนที่ซองข้างเอว ไม่อยากยุ่งยากใช่ไหม จ่ายมา ห้าร้อย บาท ถือว่าเป็นค่าอำนวยความสะดวก แล้วรถคันนี้จะได้ไม่ถูกยึดไปโรงพัก ดาวก้มหน้า แซงทำเป็นกระสับกระส่าย ด้วยท่าทางที่ดูลังเล เธอลองล้วงกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ต และหยิบกระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆออกมา เธอเปิดมันอย่างช้าๆ โชว์ให้เห็นว่ามีเพียงธนบัตร ยี่สิบ บาทไม่กี่ใบกับธนบัตรร้อยบาทหนึ่งใบ เออ คุณตำรวจค่ะ หนู หนูมีแค่นี้เองค่ะ หนึ่งร้อย บาทถ้วน เธอพูดด้วยเสียงอ่อน พยายามทำให้ดูเหมือนเด็กสาวที่สิ้นหวัง หนูไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกค่ะ ดอต่อ สมชาย แค่นเสียงอย่างหงุดหงิด ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นดุดันทันที เขากอดอกและยื่นหน้าเข้ามาใกล้ดาว พยายามกดดันด้วยสายตาที่คมกริบและน้ำเสียงที่หยาบคายขึ้น อย่ามาทำเป็นจน ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ก็ต้องมีปัญญาจ่ายค่าทางด่วนสิวะ เขาตวาด ดวงตาจ้องเขม็งเหมือนเสือที่หิวโหย อย่าทำให้ฉันโมโหนะ ไม่งั้นรถคันนี้ ฉันยึดเดี๋ยวนี้ ผู้คนที่สัญจรไปมาเริ่มเหลือบมองพวกเขา เมื่อได้ยินเสียงของดอตสมชาย ที่ดังขึ้น แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาเกี่ยวข้อง พวกเขารู้ถึงกิตติศัพท์อันเลวร้ายของตำรวจคนนี้ดี ใครก็ตามที่ต่อต้านจะต้องเดือดร้อน ดาวแซงทำเป็นตัวสั่น ก้มหน้าลง ราวกับกลัวจนตัวแข็ง แต่ในใจเธอยังคงนับถอยหลัง ดอตอ สมชาย เห็นว่าดาวยังคงนิ่งเงียบก็ยิ่งโกรธ เขาขยับเข้ามาอีกก้าวหนึ่ง นี่หูหนวกหรือไง ฉันถามว่าจะจ่ายหรือจะให้ยึดรถ หรือจะให้ฉันลากตัวไปโรงพัก ให้เรื่องมันยุ่งยากกว่าเดิม ฮะ เขาเริ่มไม่พอใจที่เหยื่อของเขาดู คิดช้า และไม่ยอมควักเงินออกมาง่ายๆ ซึ่งปกติแล้วเหยื่อรายอื่นๆของเขาจะยอมจ่ายไปนานแล้ว อย่ามาแกล้งโง่นะ ฉันเป็นตำรวจ ฉันมีสิทธิ์ดำเนินการถ้าเห็นสิ่งน่าสงสัย จะโดนใบสั่ง หรือจะไปโรงพัก เขาตะคอก เสียงดังลั่น ชาวบ้านในบริเวณนั้นเริ่มซุบซิบกัน แต่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย พวกเขาเคยเห็นเหตุการณ์ทำนองนี้มาบ่อยเกินไป และรู้ว่าการเข้าไปยุ่งหมายถึงอะไร ดาวยังคงนิ่งเงียบ เธอกำลังรอ รอให้ชายคนนี้แสดงธาตุแท้ที่เลวร้ายที่สุดออกมา เธอต้องการหลักฐานที่ชัดเจนว่าเขาใช้อำนาจเกินขอบเขตแค่ไหน เมื่อเห็นว่าดาวยังคงไม่ขยับ ดอตอ สมชาย ก็คำรามออกมาอย่างเกรียวกราด เขากวาดตามองไปเห็นตะกร้าหน้ารถของดาวที่เธอเพิ่งจ่ายตลาดมา เขากระชากตะกร้านั้นอย่างแรง โอ้ย ดาวอุทาน แสง ของในตะกร้าหกกระจายเกลื่อนพื้นถนน ถุงพลาสติกเล็กๆ ที่ใส่ผักแตกออก และแผงไข่ไก่ที่ดาวซื้อมา ก็แตกละเอียดคาทางเท้า ถ้าไม่อยากจ่าย ฉันก็ยึดของแกนี่แหละ เคตะโกนด้วยความสะใจ แสดงอำนาจอย่างเต็มที่ ดาวยังคงนิ่ง จ้องมองไข่ที่แตกกระจาย ดอต่อ สมชายยังไม่พอใจ เขาเดินไปที่ข้างทาง คว้าถังน้ำที่วางอยู่ อาจจะเป็นถังน้ำล้างรถหรือน้ำขัง ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำขุ่นสกปรก แล้วสาดโครมเข้าใส่ร่างของดาวอย่างจัง สาน้ำสกปรกเปียกโชกไปทั้งตัวเธอตั้งแต่หัวจรดเท้า เขายืนเท้าสะเอว หอบหายใจด้วยความโมโห และหัวเราะออกมาเบาๆ อย่างผู้ชนะ เป็นไงล่ะ ทีนี้จะได้ตาสว่างซะบ้าง คราวหน้าถ้าโดนเรียกให้จ่าย ก็รีบเรียบจ่ายซะ อย่ามาทำเป็นเล่นตัว ไป ไสหัวไป ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจลากแกเข้าคุกจริงๆ เขากล่าวพลางโยนถังเปล่าลงพื้น แต่แล้ว บางอย่างก็เกิดขึ้น เป็นครั้งแรกที่ดาวเงยหน้าขึ้น เธอมองตรงไปยังดอตอสมชาย ใบหน้าของเธอเปียกปอนไปด้วยน้ำครำ แว่นตาของเธอก็เปื้อน แต่แววตาของเธอไม่ใช่แววตาของเด็กสาวบ้านนอกที่หวาดกลัวอีกต่อไป แววตาของเธอกลับกลายเป็นนิ่ง เย็นชา และเต็มไปด้วยอำนาจ น้ำยังคงหยดจากปลายผมของเธอ ดาวยังคงยืนนิ่ง ดอตอสมชาย เริ่มรู้สึกเสียวสันหลังวาบกับสายตาคู่นั้น ฮือ ยังจะมองหน้าอีก ไปสิ เขาตะโกนกลบเกลื่อน แม้ว่าน้ำเสียงจะเริ่มสั่นเล็กน้อย เปียกหมดเลย ยังจะเล่นอีกเหรอ ไปไป แต่ดาวไม่ขยับ ด้วยการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้า เธอเริ่มปลดกระดุมเสื้อแจ็คเก็ตที่เปียกชุ่มของเธอออก เผยให้เห็นบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อยืดด้านใน มันคือซองกันน้ำที่คล้องคอ ดอตอสมชาย ขมวดคิ้ว และสิ่งที่ดาวดึงออกมา ไม่ใช่เงิน มันคือบัตรประจำตัวข้าราชการตำรวจ พร้อมตราสัญลักษณ์ แก แกเพิ่งทำความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของแก บริเวณรอบตัวพวกเขาเงียบกริบอ ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกัน ดอตอ สมชาย ขาเริ่มสั่น เหงื่อเย็นเริ่มผุดขึ้นที่ขมับ เขารู้ว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไป ตลอดกาลอ ดอตอ สมชาย พูดอะไรไม่ออก บัตรนั้นส่องประกายท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆ เป็นพยานว่าเขาเพิ่งจะขุดหลุมฝังตัวเอง ดาวยืนตัวตรง แววตาคมกริบและเย็นชา ไม่มีท่าทีหวาดกลัวหรือยอมจำนนอีกต่อไป การแสดงละครทั้งหมดที่เธอเล่นมา จบลงแล้ว ฉันขอย้ำอีกครั้ง เธอพูด เสียงของเธอต่ำแต่ทรงพลัง ฉัน ร้อยตำรวจโทหญิง ดาว สังกัดสำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติ และคุณ เพิ่งจะทำร้ายร่างกาย และหมิ่นประมาทเจ้าพนักงานซึ่งหน้า ต่อหน้าสาธารณชน ดตสมชาย กลืนน้ำลายเอือ ใบหน้าที่เคยหยิ่งผยอง ตอนนี้เปลี่ยนเป็นซีดเผือดเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เออ ผม ผมไม่รู้คือ ท่านครับ ผม ผมแค่ล้อเล่นนะครับ นี่ นี่มัน ล้อเล่นเหรอ ดาวตัดบท การรีดไถเงิน ห้าร้อย บาท การทำลายทรัพย์สิน และการสาดน้ำครำใส่ฉัน ทั้งหมดนี้เพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณเป็นตัวอย่างที่เลวร้ายที่สุดของวงการตำรวจไทย ดวงตาของดตสมชาย เบิกกว้าง คำพูดของดาวเหมือนค้อนที่ทุบลงบนหัวเขาซ้ำๆ รอบๆตัวพวกเขา ผู้คนที่เคยหวาดกลัว ตอนนี้เริ่มกล้าที่จะมองตรงมาที่พวกเขา เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้น บางคนถึงกับเริ่มยิ้มออกมาเล็กน้อย พวกเขารู้แล้วว่าคนที่พวกเขาเคยคิดว่าเป็นแค่ เด็กสาวนั้นห่างไกลจากสิ่งที่พวกเขาคิด ดตสมชาย เหลือบมองซ้ายขวาอย่างล้นลาน หวังจะหาทางหนี แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงไซเรน รถยนต์สายตรวจหลายคันกำลังมุ่งหน้ามา และจอดเทียบอย่างรวดเร็ว นายตำรวจยศสูง พันตำรวจโท วีระ พตท วีระ ก้าวลงมาจากรถ พร้อมกับทีมเจ้าหน้าที่อีกหลายนาย พตทวีระ มองไปที่ ดตสมชาย จากนั้นมองไปที่สภาพเปียกปอนของรตท หญิง ดาว เขาส่ายหัวด้วยความรังเกียจ นี่สินะ ผลงานของคุณ ดาบสมชาย พตทวีระกล่าว มีเพียงความเงียบที่น่าอึดอัด และเต็มไปด้วยการคุกคาม ดตสมชาย ถอยหลังไปก้าวหนึ่ง แล้วอีกก้าว มือไม้สั่นเทา สมองของเขาหมุนติ้ว หาทางออก นี่มันเป็นไปไม่ได้ นี่มันกับดัก เออ นี่ นี่มันเข้าใจผิดกันหมดนะครับท่าน ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นตำรวจ ผม เสียงของเขาสั่นเครือ เขาพยายามจะแก้ตัว พตทวีระยังคงนิ่ง เพียงแค่จ้องมองเขา โดยไม่แสดงอารมณ์ ฝูงชนเริ่มหนาตาขึ้น บางคนเริ่มกล้าที่จะพูดและยิ้มเหยา เมื่อเห็นคนที่เคยกดขี่พวกเขา ในที่สุดก็กำลังจะได้ลิ้มรสความกลัวแบบเดียวกัน ดตสมชายรู้ว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรสักอย่าง อาชีพและชีวิตของเขาจะจบลงตรงนี้ โดยไม่คิดหน้าคิดหลัง เขาหันหลัง และพยายามวิ่งหนี หยุดเดี๋ยวนี้ เสียงตะโกนดังก้องของพททวีระ แต่ดตสมชายวิ่งสุดชีวิต มุ่งหน้าไปยังป้อมยามริมถนน เขาผลักผู้คนรอบข้าง พยายามจะฝ่าวงล้อม แต่ด้วยร่างกายที่อ้วนฉุและความตื่นตระหนก เขาจึงสะดุดขาตัวเอง โครม เสียงหัวเราะดังลั่น ดตสมชาย ล้มหน้าคว่ำลงบนพื้นถนน ในท่าที่น่าสมเพชที่สุด ดาวยังคงยืนตัวตรง เพียงแค่กอดอกอ และส่ายหน้าช้าๆ น่าอายจริงๆ พตทวีระก้าวไปข้างหน้า ขณะที่ตำรวจอีกสองนายที่มาด้วยกัน ตรงเข้าไปลากตัว ดตตสมชายที่ยังคงนอนแผ่อยู่บนพื้น แกคิดว่าแกจะหนีได้หรอ ฮะ หนึ่งในตำรวจที่จับเขากระชากเสียง แกจบสิ้นแล้ว ดาบสมชาย จบสิ้นแล้ว ดตสมชาย พยายามดิ้นรน แต่เขารู้ว่าไม่มีทางหนีอีกต่อไป นี่คือกรรมที่ตามสนองเร็วกว่าที่เขาคิด ดอตอสมชายยังคงหอบหายใจ ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยฝุ่นและรอยถลอกจากการล้มคว่ำเจ้าหน้าที่สองนายจับแขนเขาล็อกไว้ พตทวีระเดินเข้ามาหยุดตรงหน้าเขา มองด้วยสายตาที่เย็นชา ก่อนจะพูดว่า ดาบตำรวจ สมชาย ชื่อนั้นถูกเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยอำนาจ ณ วินาทีนี้คุณถูกพักราชการ และถูกควบคุมตัว ในข้อหาใช้อำนาจในทางที่ผิด รีดไถทรัพย์สิน และทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน ดตสมชาย ปากสั่น ท่านครับ ได้โปรด นี่มัน นี่มันแค่ แค่ค่ากาแฟเหรอ พตทวีระตวาดกลับ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน นี่มันคือการทำลายเกียรติของเครื่องแบบ เขาหันไปหาเจ้าหน้าที่ที่คุมตัวดตสมชาย อยู่ ถอดเครื่องแบบมันออก เดี๋ยวนี้ อะไรนะครับ ดตสมชาย เบิกตากว้าง อย่า อย่าทำอย่างนี้เลยครับ ผมมีครอบครัว เสียงของเขาเปลี่ยนเป็นอ้อนวอน แต่พอตทวีระ ไม่สนใจ คุณควรจะคิดถึงเรื่องนั้น ก่อนที่จะทำตัวเป็นโจรในเครื่องแบบ เจ้าหน้าที่นายหนึ่งเริ่มปลดกระดุมเสื้อของดตสมชาย ถอดเข็มขัด และดึงเสื้อเครื่องแบบของเขาออกต่อหน้าฝูงชน ณ วินาทีนั้น เขาไม่ใช่ตำรวจอีกต่อไป ฝูงชนที่มุงดูอยู่ เริ่มส่งเสียงฮือฮา บางคนถึงกับยิ้มออกมา คนที่เคยกดขี่ข่มเหงพวกเขา ในที่สุดก็ได้รับบทเรียนที่สะสม ดาวยืนมองอย่างเงียบๆ แววตาของเธอยังคงแน่วแน่ แต่ก็มีความพึงพอใจฉายอยู่ ความยุติธรรมได้ถูกทวงคืนแล้ว ดอต่อ สมชาย ยืนตัวสั่น เหลือเพียงเสื้อกลามเก่าๆ ความอับอายปรากฏชัดบนใบหน้า เขาไม่กล้าสบตาใคร พาตัวมันไปที่รถ ไปสอบสวนต่อที่โรงพักพตทวีระ สัง ขณะที่ตำรวจกำลังลากตัว ดอตสมชายไปที่รถสายตรวจ ชาวบ้านบางคนก็ตะโกนออกมา สมน้ำหน้า เลวมานานแล้ว โดนซะบ้าง คำพูดเหล่านั้นยิ่งเพิ่มความอัปยศให้กับดตสมชาย ขณะที่อดีตดาบตำรวจพุงพลุ้ยกำลังจะถูกยัดเข้าไปในรถ ดาวก็เดินเข้าไปไกล ช้าๆ แล้วพูดด้วยเสียงที่ดังพอให้เขาได้ยิน คุณคิดว่าเงินที่คุณรีดไถมาจากชาวบ้านตาดำๆ มันจะทำให้คุณมีความสุขเหรอ คุณคิดผิด วันนี้คุณไม่เหลืออะไรเลย ดตสมชายทำได้เพียงก้มหน้าหงุด ดาวหันกลับมา มองพตทวีระ พยักหน้าให้กันเล็กน้อยพตทวีระมองดูเธอ ขอบคุณมาก ร้อยโท ดาวเพียงแค่ยิ้มบางๆ หวังว่านี่จะเป็นบทเรียนให้กับคนอื่นๆนะคะ เธอกลับไปที่มอเตอร์ไซค์ของเธอ สตาร์ทเครื่อง และขี่ออกไปช้าๆ ชาวบ้านบางคนยังคงมองตามเธอด้วยความชื่นชมและเคารพ พวกเขารู้แล้วว่า ความยุติธรรมยังคงมีอยู่ และสำหรับผู้ที่ยังคงเล่นอยู่กับอำนาจในทางที่ผิดกม มักจะมาถึงเสมอ ไม่ช้าก็เร็ว ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจนำไปสู่ความพินาศ มีเพียงผู้ที่เข้าใจความจริงข้อนี้ เท่านั้นที่จะอยู่รอด แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งต่อไป สวัสดีครับ